ออกก็ถือว่าใช้การได้ดีครับพี่ตั้มครับผม
ขอบคุณครับต่อกันเลยฮะ4
ครับ
โมงเย็นเป็นเรื่องครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเจตนาครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นหัวข้อวันนี้คุณแม่จะพูดถึงเรื่องอย่าคบคนพาล
<laughs> ต่อจากเมื่อเช้า
อ่า
เมื่อเช้านี่ไทยนี้รักสงบ
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยอย่าคบคนพาล
เมื่อวานได้ข่าวว่า
มียุงตัวหนึ่งนะเนี่ย ยุงมาจากไหนไม่รู้ คันคัน แค่บินผ่านไม่ได้เลยนะ
เหรอฮะ รู้สึกเลยครับว่า
คันเลยทันที
เห็นเขาบอกว่าจะต้องมีอะไรนะกรุ๊ปเลือดนี้ยุงจะชอบอะไรประมาณนี้นะจำไม่ได้เหมือนกัน
บางคนก็บอกว่าไม่ค่อยอาบน้ำ ถ้าไม่อาบน้ำนี่ก็ต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะ
อ๋อ อื
<laughs> ถ้าไม่ค่อยชอบอาบน้ำ
ม ไปอยู่ไหนอะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นได้ข่าวว่าเช้าคุณรัตดาวันพี่ปุ้ม พูดถึงเรื่องอะไรนะ
ไข้ขึ้น ไข้ขึ้น
อ๋อ
คุยกันเรื่องไทยนี้รักสงบก็เลยบอกว่า
อ่า
เอ้ย พอพูดอย่างนี้นะ คิดขึ้นมา
ครับ
อย่างแรกเลยคือ เรามีคำว่าไม่เป็นไร ใช่ไหม มันคือมันเฉลี่ยเลยนะ
ฮะ อืม
อะไรที่มันกำลังวืดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยจากเราหรือว่าจากเขาก็ตาม
ครับ
พอพูดว่าไม่เป็นไรเนี่ย
ครับ
มันจะลดอุณหภูมิความร้อนลง
อืม
เรามีคำว่าไม่เป็นไร
ช่างมัน
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เรามีอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านี่คือรักสงบ แต่จริงๆแล้วก็อาจย้อนให้ฟังนิดนึง แต่ถ้าอยากจะฟังเต็มๆไปดูคุณรัตดาวันเธอขึ้นก็ <laughs> Lady Duo วันนี้
จะเป็นลมเป็นลมแล้วนะรุ่นนี้แล้วอะความดันขึ้นด้วยอะ
<laughs> อัดอั้นเธอบอกอัดอั้นอะไร
เออ เออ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 
จริงๆแล้วคือถ้าลึกลงไปในหลักศาสนาก็คือสงบจากกิเลสอะ ติดใจอยากได้ถือสาลงยึดอะไรเงี้ย
ก็ยากอะเนาะ
ก็ยากแต่ว่า
อืมครับ
เราก็ถูกสอนกันมาแบบนี้เพราะว่าเรามีความเป็นพุทธอยู่ในเนื้อในตัว
อ่าครับ
เราก็เลยมาต่อว่าแล้วอยากคบคนพาลคนพาลเป็นยังไงคุณวิยุทธ์ คนพาลน่ะ
ก็นี่ไงเห็นอยู่นี่ไง
ลักษณะเป็นยังไง ไหนอะ
พูดปดมดเท็จ
<laughs>
หาเรื่องไม่เลิกลาก่อเหตุแล้วก็ มาอะไรนะมาโกหกว่าตัวเองถูกกระทำ
<laughs> นี่ไงขึ้นอีกคนละขึ้นอีกคนละ
ก็จริง
ขึ้นอีกคนละ
คุณมดบอกว่าช่วงจอดจุดแจมบอกจัดรายการในเวลาน้อยไปก็ฟ้องฟ้อง
โอ้ฟ้อง
ฟ้องฟ้องบอกใครได้บ้างคะก็บอกให้บอกผมนี่แหละคุณมด
บอก
ก็ค่ะ เนี่ย
<laughs>
ฟ้องฟ้อง
ฟ้อง
ฟ้อง อ่า อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะเนี่ย
อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน <laughs> ก็
อ่า ฮะ เฮ้ยเจอเพื่อนบ้านแบบนี้นะก็เชื่อว่าทุกคนก็คง
แถวบ้านเลยแถวไหนนะสายไหม
มีความคิดเหมือนกัน
จตุโชติหรือว่าแถวไหน
แถวอุบลเนี่ย
<laughs> คบคนพาลเนี่ยอยากคบคนพาลอุ้ยเป็นข้อแรกในมงคล38ประการเลยนะคุณวิยุทธ์
ที่ไม่ให้ครบใช่ไหม
คือข้อแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยว่าอย่าคบคนพาล
แต่เราต้องรู้ก่อนว่าไอ้นี่มันผ่านนะ
พาลคืออะไรพาลคือคิดชั่ว พูดชั่วทำชั่วอันเนี้ยคือลักษณะของคนพาล
อืมอืม คิดชั่ว
พูดชั่วทำชั่ว
อู้ได้หมดเลยนะ
ได้
สามอย่างเลยนะคิดก็ชั่ว ทำก็ชั่วแล้วอะไรชั่วนะคุณนะ
พูดชั่ว
พูดก็ชั่วโอ้โหมันได้ครบเลยนะสามชั่วเลยนะ
<laughs> มันมาจากความคิดก่อน
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีที่จะ ถ้าเป็นภาษาเนี่ยก็คือวิธีที่จะดำเนินการวิธีที่จะดีลกันวิธีที่จะ
ไม่แล้วดิวยังไงอ่ะคนชั่ว
ต่อกร
ทั้งคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วไปทำยังไงอ่ะมันชั่วหมดอ่ะ
ใช่ เข้ามาในทุกรูปแบบอยู่แล้วมันไม่เป็นรูปแบบ
อ่า
มันไม่ตามรูปแบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งรับไม่ใช่ว่าเราจะโอ้โหยืนหยัดเป็นสุภาพบุรุษอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องมีการที่จะคนพาลมาแบบนี้นะเราต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม ครับฮะ
แต่ว่าในชีวิตประจำวันของคนเราก็คือมงคล38ประการเนี่ยต้องทำเองนะคุณวิยุทธ์
หนึ่งในนั้นคือไม่ให้พบคนพาล
ข้อแรกเลย
อืมอืม
แสดงว่าสำคัญขนาดไหนอ่ะข้อแรกเลยนะ
ฮะ
อย่าคบคนพาลข้อ2ก็คือให้คบบัณฑิต
อืม บัณฑิตนี่ไม่ไหนหมายถึงว่าต้องเรียนหนังสือจบปริญญาตรีปริญญาโทนะคำว่าบัณฑิตหลายคนไปคิดแบบนั้นคบบัณฑิตต้องเป็นคนมีการศึกษา
ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่
การศึกษาบางทีก็ช่วยอะไรไม่ได้
อ่า
คือเมื่อเช้านี้ก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันท่านชยสาโร
ครับ ครับ
ท่านเป็นพระจากอังกฤษมาบวชตั้งแต่อายุ20ท่านบอกว่าท่านเกิดในประเทศด้อยพัฒนา
อ่า อืม อังกฤษเนี่ยนะอืม
อังกฤษค่ะท่านบอกด้อยพัฒนาการพัฒนาในที่นี้ท่านหมายถึงความเจริญทางสติปัญญานั่นแหละบัณฑิ
อ่า ครับ
ตต้องมีความเจริญทางสติปัญญาทางปัญญา
ฮะ
ซึ่งปัญญาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเรียนหนังสือ
อืม
คือการที่เราใคร่ครวญพิจารณาพัฒนาจิตใจของเรา
ครับครับ
นั่นเป็นข้อที่สอง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาจนสุดท้ายท้ายๆเนี่ยก็คือการประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรม
อื
จนบรรลุเห็นแจ้งนิพพานนี่คือมงคลไม่ใช่ว่าไปเที่ยวเสาะหาตามที่ต่างๆอุ้ยต้องไปตรงนี้นะต้องไปตรงนั้นนะต้องไปเคารพตรงนี้ต้องไปสักการะตรงนี้ถึงจะเป็นมงคลมงคลทุกอย่างทั้งเทวดาและมนุษย์เนี่ยคือการอยู่ในตัวเรานี่แหละ
ม อืมอืม อืมตอนนี้บ้านเราก็แบบว่าซ่อมสร้างกันมาเยอะ
ค่ะ
หลายปีหมายถึงว่าทั้งซ่อมถนนสร้างถนนขยายถนนก็ว่ากันไป
ค่ะ
คุณธนินบอกหยุดก่อสร้างซ่อมแซมถนนนะแล้วก็ไปก่อกำแพงก่อนดีกว่า กันคนพาลข้างบ้านดีกว่า
817 กิโลเมตร ไม่ธรรมดาเลยนะ
อืม อืม
<laughs> ไม่รู้พูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่817 กิโลเมตรคุณมดบอกว่าใส่เสื้อสวยทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะสวยค่ะคุณมด
คุณมดชอบเสื้อสวพ
ใช่
ค่ะ
มันเหนียวไปแล้ว
ใช่
ไม่เหนียวก็ไม่ได้
เหนียวไปแล้ว
ไม่เหนียวก็ไม่ได้เพราะเป็นหนึ่งที่มีไอเดียว่าอยากให้เราทำเสื้อจำหน่าย
ค่ะ ถูกต้อง แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ขายหรอกเพราะว่าเราก็ทำมาสนอง นิดหน่อย
นี่ตั้งแต่ต้นปีที่ทำมาล็อตอีกล็อตหนึ่งเนี่ย มีคนสอยไว้แค่ตัวสองตัวผ่านมา7 เดือนแล้ว
<laughs> คือเราไม่ได้แบบอู้ตั้งใจขายแล้วก็เปิดขายอะไรเงี้ยค่ะถามมาแล้วอามายังมีอยู่นะคะอะไรเงี้ย
ชอบตรง
แล้ว แผนกขายของเราก็ มา 9 โมงปิด 5 โมงเย็น
คือไม่เราไม่มีแผนกเป็นจริงเป็นจังก็เลยไปฝากไอ้แผนกเขานี่แหละที่เขามาทำงานของเขาอ่ะนะฮะ
เราไม่มี ค่ะ แล้วก็ทำงานของเขาก็มีงานของเขา
ใช่ ก็ไป
ก็เลยฝากเขา เพราะว่าเขาต้องพบปะผู้คนไง
กติกาเขาเยอะเยอะ ซื้อได้เฉพาะจันทร์ถึงเสาร์แล้วเวลาที่คนทำงานใครจะขับรถมาซื้อ สแกนก็ไม่ได้ด้วยไม่มีสแกนจ่ายเงินสด
<laughs> ไม่มีต้องเงินสดอย่างเดียวเงินไม่มีทอนด้วย
แต่
<laughs>
ที่คุณซื้อนอกเหนือจากคุณได้เสื้อสวพแฟนคลับวันนี้ไม่ได้ใส่มา
อืม
คุณยังได้ทำบุญด้วย
อืมค่ะ
แต่ว่าหากค่าใช้จ่ายแล้วเราก็เข้ากองทุนเหรียญสลึงนะคุณผู้ฟัง่ช่วยเหลือเรื่องของน้องๆการศึกษานะ
ใช ใช่ใช่ ใช่นี่แหละเรากำลังเล็งๆอยู่นะคะเดี๋ยว ถ้าลงตัวเมื่อไหร่เราจะบอกว่าเราจะทำอะไรไปไหนกัน
คุณมดมาต่อแล้ว
ว่า
มาอุดหนุนเสื้อกันนะคะเสื้อสวยืจริงๆค่ะนี่
อ ม แต่ คุณมดนี่หน้าบรรจุนะ
หน้าบรรจุใช่ไหม คุณนิรันดร์ก็ทักทายกันมานะครับฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะมีคุณบุญชัย
ครับ
คุณบุญชัยก็มา ครับ คุณ <laughs> บุญชัยบอก
เหมือนกับแบบว่ามาไหมบุญชัย
มาครับ
มาครับ
<laughs> ชวนต่อคุณวิยุทธ์อย่าคบคนพาล
ครับ อือฮึ
เรา คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การที่เรา เนี่ยเราอยู่ด้วยกันน่ะคุณวิยุทธ์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงาน
ครับ
ในชุมชนในสังคม
ครับ
ในประเทศชาติในโลกใบนี้เนาะ
ครับ
คือโลกใบนี้เนี่ยคือเป็นคนน่ะ
อืม
มันก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กันไง
อือฮึ
มันก็ต้องมีเกื้อกูลกันมีอะไรต่อมีอะไรแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
มันต้องมีอะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เนาะแต่ว่าก็อย่างนั้นแหละคือมันเกิดเรื่องเกิดราวแล้วสิ่งที่เราทำได้ในฐานะที่เรานั่งพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยเราขอส่งกำลังใจขอเชิดชูทหารหาญของเราที่อยู่ชายแดนที่เสียสละแม้ชีพเลยนะแม้ชีวิตเลยนะ
อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่
เพื่อปกป้องอธิปไตยแล้วก็
ฮะ
เราเนี่ยยังอยู่สบายกันอยู่ในตรงเนี้ยในเมือง ก็เพราะเหล่าบรรดาทหารหาญทั้งหลาย
จริง
ค่ะ
แล้วก็หมายถึงครอบครัวเขาด้วยนะรวมไปถึงครอบครัวเขาด้วยนะที่เขาจะต้องแบบ
อืม ใช่
สูญเสียนะบางครอบครัวต้องสูญเสียอะไรเงี้ยนะ
ใช่หมายขออภัยค่ะดิฉันหัวเราะพอดีคุณพัฒน์ยานพัฒน์
เออ อ่าฮะ
เขียนมาว่าคุณแม่หน้าบรรจุนี่หมายถึงบรรจุที่ไหนครับ
หน้าบรรจุคืออะไร
คุณมดไงบอกหน้าบรรจุนะไง
อ๋อหน้าบรร
บรรจุที่ไหนครับ
อ๋อน่าจะเอาคุณวัดน่าจะมาบรรจุใช่ไหมเออบรรจุที่ไหน
คุณพัฒน์ <laughs> จริงด้วย ก็คิดตามคุณพัฒน์
อืม
พูดต่อเมื่อกี้เราเห็นภาพแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราคุยกันน่ะ
ครับ ครับ
เรื่องของ สัญญาส่วนที่สัญญา
ครับ
เนาะเราเห็นเด็กๆเราโอ้โหต้องวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงอ่ะมียายอุ้มหลาน
อืม อืมอืม
มีโอ้มัน เรียกว่ามัน มันห่อเหี่ยวใจอ่ะมันรันทดอ่ะคุณวิยุทธ์
ใช่ใช่ใช่
มันรันทดเราในส่วนหนึ่งที่เราพอทำได้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรามีทางวิริยะประกันภัย มามอบ
อืม
เราห่วงหัวเด็ก
อืมชื่อโครงการ
เป็น ใช่ห่วงหัวเด็กอันนี้เราคิดขึ้นมาเพราะว่าเขานำหมวกกันน็อกมามอบให้แล้วเราก็จะ
ห่วงหัวเด็ก ครับ อ่า
มีการมอบต่อแต่ว่ามันต้องมีกติกานิดนึง
เดือนหน้า เดือนหน้าคุณผู้ฟังแจกกันทุกช่วงดีเจเลยนะครับว่ากติกาก็ไม่ยากเท่าที่อ่านแล้วไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามกัน
เพราะมีน้อยไงเลยก็ต้องมีกติกานิดนึงแล้วเขาเรียกเป็น limited edition ด้วย
100ใบ
มีแค่100ใบเท่านั้นเองออกแบบพิเศษนะคะ
100 ใบ เห็นบอกว่า ทางหน้าไมค์ไม่ใช่หน้าไมค์ทางวิทยุจะใช้คำนี้เพราะว่าเราจะไม่ได้รับสายคุยกันหน้าไมค์
ค่ะ อืมค่ะ
จะรับสายหลังไมค์เดี๋ยววิธีการเดี๋ยวว่ากันเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะคุณผู้ฟัง
ค่ะ
คือ
เดือนหน้านี่คือพูดตอนเดือนสิงหาตอนนี้มันขออภัยพูดถึงตอนเดือนกรกฎาคมตอนนี้มันสิงหาแล้ว
ใช่ตอนนี้ยังไม่ยัง
ใช่ใช่พรุ่งนี้ ขออภัย
ลืมวันเกินคืนนะคุณแม่นะ
เร็ว เร็วไปหน่อย
คือ อ๋อจะเริ่มพรุ่งนี้ช่วงคุณนั้นช่วงพี่ตุ้มเลยช่วงเช้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คืออ่ะกติกาว่ามาคุณวิยุทธ์
คือ กติกายังไม่รู้เดี๋ยวไปเริ่มพรุ่งนี้เลย
ต้องติดตามเลยนะคะมีทุกช่วงดีเจพรุ่งนี้เป็นวันแรกก็คือเดือนสิงหาคม
อ๋อกติกานิดนึงกติกาก็คือคุณต้องเอาไปใช้จริงๆก็คือหมายความว่าคุณผู้ฟังจะต้องมีแบบลูกอ่ะลูกหลานน่ะ
ค่ะ ใช่
ไม่อย่างนั้น รู้ถึงไงไปดูเอกสารรู้เอกสารมัน2แผ่นน่ะตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันละ
น้องปอนบอกมา
คือมีกติกานิดนึงคือคุณต้องแบบว่ามีลูกหลานเอาไปให้เขาใช้จริงๆเพราะว่าใบเล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมใส่ไม่ได้คุณเจตนะคุณแม่ใส่ได้คุณแม่ใส่ได้
ใส่ได้ ใส่ได้ ค่ะ
เฉพาะแบบแล้วก็ทางวิทยุ60ใบถ้าจำไม่ผิดทางโซเชียลอีก40ใบทั้งหมดมี100ใบ
ค่ะ ใช่
ฮะ
ก็ต้องติดตามกันในทุกช่วงแล้วก็เป็นของที่ศิลปินแม็กชา
อืม ออกแบบ
ออกแบบวาดด้วยวาดน้องชาลอตเนี่ยที่อยู่ในหมวกสีสันสวยมากสีฟ้าสวย
ไม่แล้วแบบดูแบบแข็งแรงอ่ะ
ใช่
ไม่ได้งองแงงงองแงงเพราะว่าทุกอย่าง
ค่ะ แข็งแรงแข็งแรงมากหนาหนาพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าเราห่วงหัวเด็ก
ผ่านมอก คือเอามาให้ใช้งานจริงๆเนี่ย
เอามาให้ใช้งานไม่ใช่ไปเก็บ
ไม่ใช่เอามาเพื่อจะเอ้ยให้แจกกันไปไม่ใช่ใช้งานจริงๆครับ
ใช่ ค่ะ เอาไปใช้จริงๆและต้องไม่ใช่ทีมงานด้วยทีมงานไม่มีสิทธิ์
ฮะ โอ้
อยากได้เองเหมือนกันแต่ไม่มีสิทธิ์
คุณแม่จะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ว่าจะไปทำไม
เอาไว้ใส่นั่งกินข้าว <laughs> มีน้องหลายคนได้ไปนะคะ
อ่า
ที่เข้าไปแจกในโรงเรียนเนี่ยไม่ยอมถอดแม้กระทั่งนั่งทานข้าวก็ใส่หมวกกันน็อกด้วย
อ๋อ เนี่ยตอนนี้เรามีเป็นภาพ ให้ดูด้วยก็สวยจริงๆอ่ะครับ
ค่ะ เนาะอ่ะ
คุณอ่าฮะ
นี่แหละ ที่เรียกว่าเป็นความห่วงใยอ่ะใค
อืม
รทำอะไรได้ทำสิ่งนั้น
อืม
ใครดูแลได้ดูแลสิ่งนั้น นี่คือความเกื้อกูลกันที่เรามี
อืม กลับไปเรื่องชายแดนดีกว่า
อ่ะคุณมดว่าไงนะเมื่อกี้
คุณวัดได้มีละ
เอาเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
มีอีกเนี่ยทางอีกช่องหนึ่ง
อืม
นะฮะคุณนุชไกรสวัสดีครับตอนนี้ผมฟังอยู่แถววัดสวนแก้ว
โอ้
อากาศแถวนี้34องศาครับแดดยังแรงอยู่
โอ้โหค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พี่แมนบอกสวัสดีครับ
อืม
ทั้งคุณแม่ทั้งพี่ตั้มด้วย บอกว่าขอหลักธรรมหรือคติไปถึงคนที่กินหากินบนความลำบากของคนอื่น
อืม อืม อืม
อะไรนะ
อืม
นี่คือ
คติธรรมอะไรนะคะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของ
คนที่หากินกับความลำบากของคนอื่นโอ้โหอันนี้เบียดเบียนนะ
ความลำบากของคนอื่น
เบียดเบียนเลยนะแบบเนี้ยทำให้คนอื่นลำบากเปล่าๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางการพูดการกระทำความคิดเนี่ยทำให้คนอื่นเขาลำบาก
ครับ
เปล่าๆขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็
ไม่บางทีคนเรานะคุณแม่นะมานั่งคิดนะ
ค่ะ
คือ เอาคุณพี่แมนบอกอุบัติเหตุสดๆเลยครับแจ็คอังรีอาทีมแอดมินดูหน่อย
อืม
คือเอาแบบสดๆไม่สดๆขออภัยสดๆเป็นของเขาอันนี้ของเรานี่มาคือบางทีคนเราพอไม่มีหลักธรรมอะทำอะไรพอไม่คิดถึงหลักธรรม
ค่ะ ใช่
หลักธรรมว่า
ใช่
หลักธรรมคำสอน
ถูก
เราก็เลยไม่ได้ห่วงว่ามันจะมีผลอะไรตามมา
คือทุกอาชีพทุกเรื่องต้องมีหลักธรรมเข้ามาค่ะไม่มีไม่ได้เลย
อืม
เนี่ยวันนี้เพิ่งโพสต์ท่านมหาตมะคานธี
อืม อ่า
ท่าน พูดว่าอย่างนี้เลยนะมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เราควรจะต้องกลับมามองเหมือนกัน
ฮะ
โพสต์เอาไว้ในใจตนะชาแนลเนี่ยนะคะท่านบอกว่าผู้ที่พูดว่าศาสนาไม่เกี่ยวกับการเมืองนั้นเป็นผู้ที่ไม่ทราบความหมายของศาสนาสำหรับข้าพเจ้าแล้วการเมืองที่ปราศจากหลักธรรมทางศาสนาเป็นเรื่องของความโสมม
ครับ อืม อืม
ที่ควรสละละทิ้งเสียเป็นอย่างยิ่ง
อืม
การเมืองเป็นเรื่องของประเทศชาติและเรื่องที่เกี่ยวกับสวัสดิภาพของประเทศชาตินั้นต้องเป็นเรื่องของผู้ที่มีศีลธรรมประจำใจ
อืม
เพราะฉะนั้นจึงต้องนำเอาศาสนจักรไปสถาปนาไว้ในวงการเมืองด้วย
อืม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่วงการการเมืองนะทุกวงการนะไม่มีหลักธรรมคำสอนมันก็เละ
ใช่ทุกวงการ ค่ะแล้วใครที่บอกว่าอุ๊ยก็ดีแล้วนี่ไม่ต้องทำมาหากินมีตังค์แล้วนี่ก็เข้าศาสนาได้ไปศึกษาศาสนาได้ไม่ใช่อีกเหมือนกันศาสนาเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกขณะ
ครับ อืม ครับ
การใช้ชีวิตของเราแล้วยังไงล่ะทุกศาสนาสอนให้คนมีสติมีสันติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
อืม ครับ
ทุกศาสนาสอนเราอย่างนั้นนะคะ
ท่านไม่ได้เป็นท่านไม่ได้พุทธนะ
ท่านฮินดู
ท่านฮินดูอืม
ค่ะซึ่งฮินดูกับพุทธก็พระพุทธเจ้าก็ฮินดู คือพราหมณ์และฮินดูเนี่ย ศาสนาเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณไพรัตน์สวัสดีคุณแม่น้องตั้มแล้วก็คุณนิรุตก็บอกพี่นิเอาไม่ใช่นิรุตพี่นิรันดร์
ค่ะ อืม
บอกชอบทุกกิจกรรมของสวพ 91 ค้รับ
โอ ค่ะขอบคุณนะคะ
คุณเจตบ้านไร่ก็บอกว่าขอบคุณอาจารย์สอนการให้ ในทุกๆวันนะเกิดการให้ตัวเองเกี่ยวกับธรรมะชีวิตประจำวันง่ายๆมีเวลานิดเดียวครูพัฒน์บอกถามคุณแม่หน่อยชาตินี้จะเป็นของใครเนี่ยไม่ใช่ของเราใช่ไหมทำไมไม่มีไม่กี่คนที่ขายชาติได้คือชาติไม่ได้ของเราแต่ทำไมเอาไปขายได้
<chuckles> เออ
คือเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ
<chuckles> คือเอ่ยมาลอยๆใช่แต่ตอนนี้59นาทีแล้วอะ
ต้องการความสะใจของตัวเองอย่างเดียว หมดเวลาแล้วนะครับโอเคอ่ะวันนี้ไปก่อนเท่านี้นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม